งอแง นั่นไง
ฮอดบุญเดือนหกยามฝนตกค่ำคืน น้องได้ยืนสะอื้นจนใจจืนหนาวคักแท้น้อ บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตนน้องบ่เจ้าผู้ต่อตาละลอลอลอง เหลียวเบิ่งคนห้องเสียงจู่จุดบั้งไฟแสนน้องได้ยืนของแงน เห็นต้นขี้ฟ้า มันเสือบ่ได้สาดผู้สายอ่อนคำว่าจาสักแม่น้ำทั้งห้า มาเว้าสัญญาให้เฮาคืดนำ <coughs> แม่กินเลย เสียงดังต่ำ ดังต่ำอุ้ยเสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำกะละว่าดังต่ำอีมาลุมบุมบำคนวิ่งสนั่น เสียงดังต่ำอีมาลุมบุมบำคนวิ่งสนั่นพุ่งทะยานไฟแตกอยู่หันก็เลยยานสันสายคือจังอายจุดใส่ตำใจเจ็บคักหลายน้อละคักคักหลายพี่ชายลืมน้องเครือของน้องเนาะคำเว้าของเพิ่นพ่อกระเทินอยากเว้าให้นางเศร้าห่วงหา <coughs> เห็นบั้งไฟแสนตั้งท่า3 2 1ไป อยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟลอยไป ตำลม ละละลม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 ที่ป่าดังมาทมทม ละละลอยลอยไปตกวางใจให้หลุดลมสั่งหลายเที่ยวเอาเที่ยวจมหลงคารม
เออแม่ว่า
บ่ส
แม่เฮ็ดซิปให้แล้วกระเป๋าเอาซิปไปตั้งหน้าว่าซั่นถึงแล้วว่า
มดังใจ
เอาไปนอนนะ
โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้โอ
ฮะ ไปง่วงนอน้ไหมนอนในรถจะผูกปะ
สาวยโสยืนหอยืนหอ
ไป เดี๋ยวพ่อ
เห็นพี่น้องสั่งกลับก่อนเดิน ใจสะเทือนบ่มีมองนวล
เอาแต่กระเป๋าดำ
ลมล้นทวนเด้ใจอีนาง
ไงวะ
หาข้างห้างแล้วอยู่กลางสวนแด
ไป
น บ่เห็นแฟนมองน้องคนเก่าใจเหงาหักเฮามันหวน
ที่ปู่พาไปดูหมอลำไปเร็ว ไป เอาของเล่นไหมเดี๋ยวปู่พาไปเอา
ใจเหงาหักเฮามันหวนให้สายน้ำทวนไหลเลื่อนไหลลอย
ไม่งงแงบีเพียง
ไหลยาวๆลงสีของน้อง
ไปนั่งเฝ้าที่เครื่องบิน
ของน้อยของน้องของน้องจนลงห้องแม่นส่งเสียงอยากฟังเสียงหัวใจของน้องผูก
ไปปู่พาไปไปบนเวทีไป อยากพ่อมาได้ไป
มันนอนห้อยเดียวแล้วมัน
ใส่ทอบั้งไฟแสนจูดให้ไปหยุดวางใจของอายต้องหัวใจชายมันช้ำน้องเจ็บจนจ
กินข้าวไหม
นี่แล้วแม่พาไป
ำ
เดี๋ยว
บ่ลื
เดี๋ยว เดี๋ยวก็นั่นพ่อที่พ่อไปนอนรับอยู่พุ่นเลยนะ
มได้เออ เออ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 
จ้าไปนอน
เดี๋ยวพ่อที่ อันนี้อย่าไปมันบ่ไปน้ำพ่อหรอกนะเนาะ
พ่อไปรถไปน้ำเดี๋ยวเต็มแค่พื้นไปแล้ว
ไป <laughs>
พี่น้องหล้าก็บอกไปแล้วว่า การร้องเพลงของแต่ละคนมันเป็นสไตล์ไผสไตล์มันจ้ะ มันแม่นอยู่เพิ่นน่ะ FC น่ะเพิ่นสิดราม่าหล้าแต่ว่าหล้าก็บ่ได้สนใจคำดราม่าเดะจ้ะเพราะว่า สไตล์ไผสไตล์มันอยู่แล้ว แล้วต้นฉบับนั้นเพิ่นก็เฮ็ดมาดี เพิ่นเฮ็ดมาดีก็แม่น แต่ว่าถ้าเราสิให้เราไปร้องเป๊ะเป๊ะคือเพิ่นนั่น มันคือสิบ่ได้จ้ะ เพราะว่าเสียงแต่ละคนมันก็บ่คือกัน แฮ่งบ่ให้หล้าร้อง มันแฮ่งเย้าให้หล้าร้องต่อนี่ บ่ให้หล้าร้องหล้าแฮ่งสิร้อง พี่น้องรู้ตั่วหล้าเป็นคนจั่งใดเนาะ อันนี้หล้าอธิบายให้ฟังเด้อจ้ะ
9 20 21
แต่อีกอย่างหล้ากับเพลงนี่ คือหลังไมค์เรา คือเราสิคุยกันจ้ะ แบบหนูกับเพลงนี่บ่ได้ผิดกันเดะค่ะ หนูกับเพลงน่ะเป็น เอาง่ายง่ายซะเป็น หนูก็นับถือเขาเป็นหมู่ เขาก็นับถือหนูเป็นหมู่จั่งซี้ ต่างคนต่างรักกัน อันนี้คือหนูอยากให้เข้าใจซื่อซื่อจ้ะ คือบ่ได้มาแข่งกัน แล้วก็ในวงการคือหนูบ่ได้ไปแข่งนำไผ หนูบ่ได้ว่าเจ้าของเก่งแล้วก็บ่ได้ว่าอยากเป็นที่หนึ่ง ที่หนึ่งในวงการ เพราะว่าหนูรู้อยู่แล้วว่าหนูมาจั่งใด หนูรู้จักแล้วหนูก็เจียมตัวเจ้าของนำว่าหนูมาจั่งใด และอีกอย่าง ในวงการนั้นสิให้หนูไปเป็นที่หนึ่งเขาตลอดมันบ่แม่นค่ะ มันมีมื้อใดมื้อหนึ่งที่แบบ สิให้หล้าครองอันดับหนึ่งตลอดมันก็บ่แม่น มันก็ต้องมีคนครองอันดับหนึ่งแทนหล้าแหน่จักคนสองคนไปจั่งซี้ เราไม่จำเป็นต้องที่หนึ่งของวงการตลอด
แม่เข้าไป
ไม่จำเป็นต้องที่หนึ่งของวงการตลอด แต่ว่าถ้าเป็นที่หนึ่งของในใจ FC นั่น หล้าก็อยากเป็นที่หนึ่งของในใจ FC แต่ถ้าที่หนึ่งในวงการ มันแล้วแต่บุญวาสนาเนาะพี่น้องเนาะ จบนะคะ
มาก่อนกับพี่ไอ้ ว่าเนี่ย มันจะได้ขึ้น3 ทุ่ม
อยากให้ทุกคนเข้าใจ เพราะว่าถ้าสิห้ามให้หล้าบ่ให้ร้องเพลงผู้อื่นแล้ว ถ้าสมมุติหล้าเอาเพลงคนอื่นมาร้องอีก ก็สิบ่ให้หล้าร้องซั้นบ่ มันบ่แม่นค่ะ นักร้องทุกคนก็สามารถเอาเพลงของผู้อื่นมาร้องได้ มาเต้ยได้ปกติ
น่าจะอยู่แถวนี้แหละ ออกไป
แต่ขนาดคนอื่นยังเอาเพลงหล้าไปร้องจั่งซี้
ได้ครับ เดี๋ยวพาไป
หล้าเว้าบ่แม่นว่าให้มาดราม่าเด้อพี่น้อง หล้าเว้าแค่อยากให้พี่น้องเข้าใจซื่อซื่อ อยากให้พ่อพ่อแม่แม่ FC เข้าใจว่า ที่หล้าเว้าไปนั่น หล้าเว้าออกมาจากใจจริง แล้วก็อยากให้พ่อพ่อแม่แม่ FC เข้าใจ พ่อพ่อแม่แม่ FC เข้าใจหล้าก็พอแล้ว ถึง FC ทางอื่น FC ผู้ใดสิบ่เข้าใจหล้า แต่ว่ามีพ่อพ่อแม่แม่ FC หล้าเข้าใจหล้า หล้าก็บ่คิดหยังหลายแล้วจ้ะ
แล้วมาตรงนี้
ขอบคุณนะคะ
เออเนื้อสาเหตุแม่ไล่ซอยไปไหนก่อน
แม่นค่ะ แล้วสิบอกนำมื้อนั้นน่ะ ที่เพลงมี drama นั่น หล้าเป็นคน หล้านี่ล่ะเป็นคน add เฟซไปหาเพลงเอง เพราะว่า หล้าเข้าใจความรู้สึกเด้อ คนที่ถูก drama แบบเข้าวงการทีแรกแล้วถูก drama จั่งซี้นะ หนูเข้าใจเลยความรู้สึกว่าเป็นจั่งใด แล้วคือหนูเป็นคนที่แบบ add เฟซไปหาเขา แล้วหนูเป็นคน add เฟซแล้วหนูก็แคปที่ว่าเขา drama เพลงอะลง TikTok แล้วแคปให้กำลังใจเพลง เพลงก็ตอบหนูเดะพี่น้อง คือศิลปินไม่ได้มีอะไรกันเลย ก็เหมือนกับพ่อ ก็เหมือนกับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นออกมาเว้าในคลิปนั่นล่ะจ้ะ แล้วก็พ่อโจ พี่หมอนอิงที่เพิ่นเว้าในคลิปน่ะ